ความตายได้มันย่างก้าวตามเราอยู่เนี่ยตลอดเวลาบางอย่างก็ตายผ่อนส่งก็มี ตายผ่อนส่งเป็นยังไง ไม่ต้องมากหรอกผักที่เรากินกันอยู่ขณะนี้ทุกวันทุกวันเนี่ย ฉีดยาฆ่าแมลงกันขนาดนี้ กินเข้าไปค้ำนั่นน่ะก็ได้กะโหลกควายเข้าไปทุกคำไปนั่นแหละกำลังตายผ่อนส่งกันอย่างนี้ก็มีนะ เพราะฉะนั้น รีบศึกษาธรรมะซะวันนี้ก่อนที่มัจจุมารมันจะมาลากคอเราไป ตกลงเป็นอันว่ามีมารอยู่5 ฝูง ที่เราจะต้องต่อสู้กับมันตลอดชีวิต แล้วมันจะมาเล่นงานเราทุกรูปแบบ นะ มันจะเล่นงานเราทุกรูปแบบ จนกระทั่งโบราณเนี่ย ให้คำจำกัดความหรือให้ข้อเตือนใจเอาไว้ ในเวลาเราทำความดีในเวลาเราทำงาน ท่านให้ข้อเตือนใจไว้ เกี่ยวกับพวกมารทั้ง5 ฝูงนี้ว่า ท่านว่าอย่างนี้ ท่านรู้เท่า หมายถึงเท่าทันนะท่านรู้เท่า ก็เสียครึ่ง ท่านรู้ไม่ถึงเสียหมด คือท่านรู้เท่าทันน่ะ ก็เสียไปทั้งเป็นครึ่งเสียทั้งครึ่งใช่ไหม เพราะว่ามันจะเล่นงานเรา ทำงานเห็นว่าจะเสร็จอ้าวไอ้ความหลงไหลความเผลอไผลทำไอ้นนหกทำไอ้นนเสีย เดี๋ยวไอ้เทวบุตรมารมาเล่นงานเอามั่ง เดี๋ยวกิเลสมารมาเล่นงานเอามั่ง หมด เสียหายหมด ตั้งใจทำความดีงวดนี้แต่ว่าชื่อเสียงแต่เดิมมันไม่ดี เลยพวกไม่เชื่อขี้หน้าอ้าวเสียหายอีกแล้ว รู้เท่านะเสียครึ่งหนึ่ง รู้ไม่ถึงนะเสียหมด เพราะฉะนั้น หน้าที่ของพวกเรา ต้องรู้ให้เท่า รู้ให้ถึงรู้ให้ถึงต้นตอของมันเสียว่าอะไรมันเป็นอะไรแล้วแก้ไขเสีย อย่างนั้นจึงจะใช้ได้ แล้วการที่จะรู้ว่าอะไรเป็นอะไรจะให้เท่าจะให้ถึงจะให้ทันมันแล้วก็ เว้นจากมงคล38นี้แล้ว ไม่รู้จะไปเอาอะไร เหตุนี้ การเทศการสอนของเรา นับแต่นี้ไป จึงจะไล่ไปตามมงคลมงคลไป ตั้งแต่1ถึง38สำหรับวันนี้ ก็พอจะได้คำตอบกันแล้วนะว่า เราจะมาศึกษาธรรมะกันทำไม ศึกษา เพื่อว่าเราจะได้รู้เท่ารู้ถึงอุปสรรคของชีวิต รู้เท่ารู้ถึงรู้ทันเกี่ยวกับมาร ที่มันจะเป็นอุปสรรคชีวิตที่จะมาตามล้างตามผลาญ ความเจริญความก้าวหน้าของเรา แล้วเราจะได้มีมงคลแก่ตัวของเราไป นี่ คือเนื้อหาหรือวัตถุประสงค์ในการศึกษาธรรมะของเรา เท่าที่พูดมาทั้งหมดนี้ ใคร มีข้อข้องใจอะไรบ้าง พูดกันเสียก่อนก่อนที่จะเรียนนี่ยังไม่ถือว่าเรียนนะนี่แค่อารัมภบทกันพูดกันสักวันนี้ ให้เข้าใจแล้วอาทิตย์ต่อไปเราจะได้เรียนกัน ใครมีข้อข้องใจอะไรบ้าง ถ้าจะถาม ยกมือถามไม่ถนัดก็เขียนกระดาษส่งมาก่อนแล้วกัน ผู้ที่มีนิสัยอิจฉาริษยาผู้อื่นจะได้รับกรรมอย่างไร จำไว้เลย ใครที่มีนิสัยชอบอิจฉาชาวบ้าน คนอิจฉาคือคนที่ไม่อยากให้คนอื่นได้ดี เมื่อไม่อยากให้คนอื่นได้ดีคือไม่อยากให้คนอื่นทำความดี เพราะฉะนั้นในใจของเขาเน่ะมโนภาพของเขาที่อยู่ในใจเขาลึกๆอยู่ตลอดเวลาการนึกความนึกความคิดของเขาน่ะ คือนึกสร้างแต่ความพินาศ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  ความหย่อนอำนาจความพินาศเกิดขึ้นอยู่ในใจตลอด กรรมอันนี้ติดตัวไปว่าจะเกิดกี่ชาติก็ตาม จะทำให้เป็นคนที่ หย่อนอานุภาพ สมมุติว่าจะเกิดเป็นกษัตริย์สมมุติจะเกิดเป็นกษัตริย์ ก็เป็นได้แค่กษัตริย์ประเทศราช ได้แค่นั้น ถ้าจะเป็นภรรยาใครเขา ก็เป็นคงจะได้แค่เป็นภรรยาน้อยภรรยาเก็บเท่านั้นแหละ เป็นสามีเขาก็ไอ้ทำนองเดียวกันอย่างนั้นแหละ มันหย่อนอานุภาพ เพราะฉะนั้นอย่าได้ไปอิจฉาริษยาใคร แล้วมีบุพกรรมอะไรจึงเป็นอย่างนั้น กรรมในอดีตของเขาอะทำไมชาตินี้จึง มาอิจฉา กรรมของเขา จากมงคลที่หนึ่งนั่นนะ เพราะ ไปคบคนพาลเขาทำให้วินิจฉัยมันผิด พอมีนิวินะไปคบคนพาลเขามีความเห็นผิดตามคนพาลครับ วินิจฉัยมันก็เลยผิด เมื่อวินิจฉัยมันผิด ติดวินิจฉัยผิดมาจากคนพาล คิดว่าไอ้การที่ทำลายล้างผลาญนึกให้คนอื่นเขาวินาศสันตโรไปได้ทำให้คนอื่นวินาศสันตโรไปได้นะ ว่านั่นคือความสุขของตัวเอง ไอ้ความเห็นผิดอันนี้ ที่เกาะกินอยู่ในใจตลอดมา มันเลยมาเพาะนิสัยขึ้นมาว่า อิจฉาริษยาเขาเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าพอเริ่มต้นเลยสอนเลยว่าห้ามคบคนพาลนี่มาอย่างนี้ เพราะฉะนั้นจำไว้เลยนะ ว่าห้ามคบคนพาลนี่เป็นก้าวแรกในมงคลในพุทธศาสนาเลยเพราะไม่ให้เราไปสร้างเวรกรรมขึ้นมา ทานต่างกันอย่างไร การทำความดี มีเยอะแยะ โดยย่อ มีอยู่3อย่าง 1. การทำทานได้แก่การให้ต่างๆตั้งแต่ให้สิ่งของให้ความเห็นอกเห็นใจให้ความรู้ให้อภัยซึ่งกันและกันนี่จัดเป็นทาน การ ทำความดีอันที่หนึ่งคือทาน การทำความดีอันที่สองคือศีล รักษาศีล เมื่อเรารักษาศีลได้ เราก็ไม่เบียดเท่ากับเราไม่เบียดเบียนตัวเองไม่เบียดเบียนผู้อื่น นี่ เป็นการทำความดีอันที่สอง การทำความดีอันที่สามคือการทำภาวนา คำว่าทำภาวนาเนี่ยมีความหมายกว้างไม่แค่แต่เพียงนั่งหลับตาทำสมาธิเท่านั้น หมายจนกระทั่งฟังเทศอยู่ในนี้ก็จัดเป็นภาวนา การที่เราสวดมนต์ก็จัดเป็นภาวนาแล้วที่ภาวนาแท้ๆคือการทำสมาธิอย่างที่เราทำมาเมื่อเช้านี้ ภาวนาทั้งนั้นรวมแล้ว นี่ก็เป็นการทำความดี ผลจากการทำความดีฟังให้ดีนะผลจากการทำความดีจะให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาก็ตามผลอันนั้นที่ได้มาคือ บุญ เพราะฉะนั้นบุญคืออะไร ผลของการทำความดีเราเรียกว่าบุญ อาจจะเกิดจากการทำทานอาจจะเกิดจากการรักษาศีลอาจจะเกิดจากการทำภาวนาก็ได้ นี่ต่างกันอย่างนี้ นี่ว่าในเนื้อหาของธรรมะ แต่ในสำนวนชาวบ้านหรือภาษาชาวบ้าน ได้มาใช้ไขว้เขวไปจนกระทั่ง กลายเป็น จากของไม่ถูกกลายเป็นของถูกไปแล้ว ชาวบ้านใช้อย่างนี้ คือถ้าทำทานหรือให้สิ่งของ กับพระภิกษุ สามเณรเราเรียกกันว่าทำบุญ แต่ว่าเราทำทานให้สิ่งของกับใครก็ตามให้ชาวบ้านด้วยกันเราเรียกว่าให้ทาน แต่ว่า ถ้าจะว่าในศัพท์ของศาสนาเราก็บอกว่า จะให้พระก็เรียกว่าให้ทาน จะให้ชาวบ้านเนี่ยก็เรียกว่าให้ทานเหมือนกันแล้วผลจากการให้ทานนั้นคือบุญ ขอทราบบุพกรรมของพวกโรคต่อไปนี้รูมาตอยด์ไซนัสอัมพาต คือพวกโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดแล้ว ว่าเกิดจากการทรมานสัตว์ เพียงจะต่างกันว่าทรมานในรูปไหนอันนั้นแล้วแต่ นะ อันนี้ค่อนข้างจะยาก ที่จะตอบให้เคลียร์คัดลงไป ก็อย่างสมมตินะ พวกที่เป็นอัมพาตเนี่ย พวกนี้ส่วนมากก็ทรมานสัตว์มา อาจจะทรมานสัตว์ด้วยการ ทุบตีมันมาซะย่ำแย่นะอันนี้ก็ได้ อาจจะเป็นนักมวยก็ต่อยก็เตะก็ตีกันมาสารพัดนี่ก็ได้ ซื้อ DDT ไปฉีดยุง ก็รู้ว่ายุงในกรุงเทพเนี่ยไม่มีเชื้อมาลาเรีย อุตส่าห์ซื้อ DDT ไปฉีดยุงคนพวกนี้ ไม่ได้ตายด้วยโรคมาลาเรียหรอก แต่ว่าจะตายด้วยยาฆ่าแมลง เพราะ DDT ที่ฉีดลงไปแล้วตกไปถึงพื้นนั้น ไม่ใช่วันหนึ่งหรือคืนหนึ่งมันสลายตัวหรือมันหมดพิษ แต่ว่า ขอพูดในฐานะที่เป็นพ่อค้ายาฆ่าแมลงมาก่อน DDT ตกถึงพื้นแล้วอีก15ปีต่อไปข้างหน้าจึงสลายตัว เพราะฉะนั้นเมื่อฉีดลงไปแล้วนี่ฉีดในบ้านแล้วก็นั่งเล่นนอนเล่น ไอ้ที่เห็นนะเราฆ่ายุงตายลงไปทันตา แต่ไอ้ที่เราก็ตายเหมือนกันแต่ตายผ่อนส่งเพราะดอง DDT คนไม่ค่อยเห็น แต่ดอง DDT อย่างนี้เนี่ย โอกาสเป็นอัมพาตก็มีโอกาสเป็นไซนัสก็มี โอกาสเป็นรูมาตอยด์ก็มีอีกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นจะแยกออกมาให้ชัดเจนแยกได้ยากพระพุทธเจ้าจึงตรัสเอาไว้สั้นๆว่า ทรมานสัตว์เอาไว้มากจึงได้มาเป็นโรคอย่างนี้ คือกรรมบางอย่างเนี่ยเราแยกออกได้ไม่ชัดเจนเหมือนอย่างนี้ เหมือนเนื้อของเราเนี่ยนะ เราก็รู้ว่าเติบโตมาด้วย เรากินข้าวเรากินน้ำเรากินนมมีเนื้อมีปลามีไก่สารพัดนะเรากินเสร็จแล้วมันก็เลยมาเป็นเนื้อเป็นหนังเรา แต่ว่าใครจะบอกได้บางเราอ่ะอีเนื้อตรงนี้นะเกิดจากเนื้องัว อีตรงนี้เกิดจากเนื้อหมู อีตรงนี้เกิดจากข้าวเราบอกไม่ได้ มันปนมันรวมกันแล้วมันออกมาเป็นผลสำเร็จอย่างนี้ เพราะฉะนั้นถ้าไม่ใช่ไอ้ของอะไรเด่นๆออกมาจริงๆก็ตอบไม่ได้เหมือนกันแล้วนะหลวงพ่อยังไม่ใช่สัพพัญญูหรอก การถวายสังฆทานจะได้รับผลบุญรวดเร็วทันใจใช่หรือไม่ แตกต่างกับทำบุญทำทานอื่นอย่างไร คือการทำทาน เนี่ย <coughs> มันมีอยู่โดยคร่าวๆสองลักษณะ ทำทานเพราะว่า เห็นแก่หน้าหรือความคุ้นเคย อีกพวกหนึ่ง ไม่ได้คุ้นเคยไม่ได้อะไรทั้งนั้นนะไม่ได้เห็นแก่หน้านั้นนะต้องการจะทำเพื่อ จะฆ่าความตระหนี่ในใจของเราทิ้งเสีย คืออย่างบางคนเนี่ยเอาข้าวมาวัดหรืออย่างนี้ บางคนเนี่ยนะตักข้าวปลาอาหารตอนเช้าก็จะไปตักบาตรนี่แหละ คนหนึ่ง พระผ่านมากี่องค์กี่องค์ไม่ตักหรอก ต้องรอหลวงตาองค์นั้นมา ไม่งั้นไม่ตักเพราะหลวงตาองค์เนี้ยแกให้หวยแม่น นี่ตักบาตรงวดนี้จะเอาหวย นะหรือจะเอา favor หรือ ตักบาตรเพราะความรักใคร่เอ็นดูกันเพราะความนับถือกัน อย่างนี้ ได้บุญหย่อนลงมาหน่อย แต่ว่าใครก็ตามละบิณฑบาตผ่านมานี่ถือว่า เป็นลูกของพระพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นฉันตักไปเลย อันนี้จัดเป็นว่าถวายเป็นสังฆทานไปคือไม่จำเพาะเจาะจงนั่นเอง สังฆทานในที่นี้แปลว่าไม่จำเพาะเจาะจงเมื่อไม่จำเพาะเจาะจงเนี่ย ความตระหนี่ความอะไรเนี่ยมันหลุดออกไปจากใจเพราะฉะนั้นจึงได้บุญมาก แล้วจะได้รับผลบุญทันตาเห็นไหม ขึ้นอยู่ว่าอันที่หนึ่ง พระภิกษุรูปนั้นมีคุณธรรมะสูงไหม สองแล้วตัวเราเองก็ใจบริสุทธิ์ไหม และสามสิ่งของที่ไปทำทานนั้นน่ะ ได้ด้วยมา โดยบริสุทธิ์หรือเปล่าไปโกงใครเข้ามาหรือเปล่า ถ้าวัตถุบริสุทธิ์ บุคคลบริสุทธิ์ทั้งผู้รับผู้ให้ มีเจตนาบริสุทธิ์ว่า จะเป็นทำให้เป็นทานจริงๆก็จะได้ผลบุญรวดเร็วทันใจ มีบางคนฝากมากราบเรียนถามท่านว่าอยากเกิดเป็นผู้หญิงเรื่อยไปจะได้ไหม เชิญท่านแม่คุณ เชิญเถอะ นะ ผิดศีลข้อ3ทำให้เกิดมาเป็นผู้หญิง คำกล่าวนี้เป็นความจริงสำหรับผู้หญิงทุกคนหรือไม่ จริง ที่นั่งกันอยู่ที่นี่ ไม่มีผู้หญิงคนไหนที่ไม่เคยเกิดเป็นผู้ชายนั้นอยู่นี่แหละอยู่นี่แหละ อย่านึกก็ไม่เคยเกิดเป็นผู้ชายนะเกิดมาซะไม่รู้เท่าไหร่แล้ว พอผู้ชายที่นั่งอยู่นี่เหมือนกันอย่านึกว่าไม่เคยเป็นผู้หญิงนะ เป็นซะไม่รู้จะเป็นยังไงแล้ว วงจรมันเป็นยังไง อาจจะจับวงจรจากผู้ชายกันนะ จากผู้ชายนี่แหละ ไปผิดศีลกามเมเขา ละโลกไปแล้วไอ้ตกนรกน่ะตกแน่ กลับมาเกิด ทันทียังไม่ได้เป็นคนเลยซ้ำพระอานนท์ท่านเล่าให้ฟัง พระอานนท์พุทธอนุชานี่แหละท่านเล่าให้ฟังเองเลย ท่านบอกว่าในอดีต เรา ไปคบคนพาลครับ เคยทำบุญมากับพระปัจเจกพุทธเจ้า แต่ว่าก็ไปคบคนพาลเหมือนกัน ผลบุญ ส่งให้เราไปเกิดเป็น คนหนุ่มรูปงาม แล้วก็ร่ำรวย แต่เนื่องจากว่าไปคบเพื่อนพาลเขา เราก็เลยไปเป็นคนเจ้าชู้ ยุ่งกับภรรยาเขาก็เอา ไปฉุดไปฆ่าเขาก็เอา หลอกลวงเขาทั้งนั้น ละโลกไปแล้วท่านเล่าให้ฟัง หลังจากตกนรกมาซะย่ำแย่ ด้วยเวรกรรม ที่หลอกผู้หญิงเข้ามามากท่านเลยไปเกิดเป็นลิง ถ้า ลิงทำไมมันหลอกเก่งตั้งแต่เป็นคนมันก็หลอกเก่งอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นละโลกไอ้นี่ได้เป็นลิง แต่ว่าผลบุญก็ส่งนะ หรือผลบุญที่เคยทำทานไว้กับพระปัจเจกพุทธเจ้าในอดีตเกิดเป็นลิงก็ลิงรูปงาม แต่รูปงามแบบลิงนะ ผลบุญส่งละเกิดเป็นลิงก็ลิงรูปงาม แล้วผลกรรมก็ตามอีกผลบาปตามอีก เนื่องจากเป็นลิงรูปงาม นางลิงจ๋อทั้งหลายก็เลยมาลุมรัก ไอ้จ่าฝูงนะหัวหน้าฝูงลิงเจ้าจ่าฝูงมันเลยเกลียดขี้หน้าเอามันเกิดหึงขึ้นมา เลยมันจับท่าน กัดอวัยวะเพศขาดหมดเลยกลายเป็นลิงตอน นี่เวรกาเมมันก็ตามมาตัดรอนอย่างเนี้ย เวรจากการเพราะไปหลอกลวงผู้หญิงไว้เยอะเลยมาเกิดเป็นลิง แต่บุญก็ตามมาส่งเลยเป็นลิงรูปงาม แล้วกรรมกาเมก็ตามมาตัดรอนคือนางจ๋อทั้งหลายมันมารุมรักทำให้ ไอ้เจ้าตัวผู้จ่าฝูงมัน เกลียดขี้หน้ามาก็เลย กัดอวัยวะเพศทิ้งเสียกลายเป็นลิงตอนไป บอกโดนตอนอย่างนี้ซะตั้งหลายชาติเนี่ย พ้นจากเป็นลิงไปเกิดมาเป็นลาเป็นลารากรถ ทำไมต้องเกิดเป็นลารากรถ เพราะว่า สามีเขาอ่ะไปชู้ภรรยาเขาไอ้สามีมันก็แบกความอัปยศไปถึงไหนก็รู้ถึงไหนว่าเมียเขามีชู้เนี่ย คนเขาก็ไม่ให้ความนับหน้าถือตาดูถูก ไอ้เจ้าผัวเขาก็ แบกความอัปยศอดสูไปตลอดชาติ กรรมอันนั้นน่ะ ที่ทำให้ผัวเขาต้องอัปยศอดสูน่ะ เลยมาเป็นลารากรถใช่ แต่ว่าบุญที่ทำไว้กับพระปัจเจกพุทธเจ้าก็มาส่งให้เป็นลารูปงาม แล้วนางลาทั้งหลายก็มาตอม ไอ้เจ้าของลาที่เลี้ยงท่าน เห็นมีนางลามาตอมเยอะแยะ เสียงานเสียการไม่ค่อยได้ลากรถ เขาก็เลยจับตอนอีกแหละ โดนตอนซะตั้งหลายชาติพ้นจากเป็นสัตว์อย่างนี้แล้ว จึงมาเป็นผู้หญิง และท่านก็บอกโชคดีว่าในอดีตเนี่ย ทำทานรักษาศีลแล้วก็ทำภาวนามาเยอะ ก่อนที่จะมาเป็นอย่างนั้นทำในความดีมันก็เยอะแต่ว่ามาเผลอไปมาทำไม่ดีอย่างนี้ครับ บุญเหล่านั้นตามมาทัน ก็เลยเกิดเป็นผู้หญิงและเป็นผู้หญิงดีๆเป็นลูกกษัตริย์ด้วย แต่ว่าท่านบอกไว้ชัดแต่ว่า ถ้าเราไม่ได้ทำความดีไม่ได้ทำบุญกุศลมาในภพในอดีตอย่างมากมายแล้วเราจะไม่ได้มาเป็นผู้หญิงดีๆก่อนหรอก เราจะต้องไปเป็นผู้หญิงชนิดที่ รูปร่างนะเป็นผู้หญิง แต่หัวใจนะเจ้าชู้เหมือนผู้ชาย กายนะเปลี่ยนไปแล้ว แต่ใจมันไม่เปลี่ยน ใจมันยังเจ้าชู้เหมือนผู้ชายอยู่ ผู้หญิงประเภทนี้ก็มีอยู่ประเภทเดียวแหละ คือที่อยู่ตามบาร์ตามคลับตามซ่องตามอะไรอย่างนั้นน่ะ ท่านก็บอกพวกนี้มาเป็นอยู่นี้ไม่นานหรอก ก็สัก500 ชาติเท่านั้นแหละ เราก็มาเป็นผู้หญิงดีๆเป็นแม่เราเป็นพี่สาวเราน้าสาวเราเป็นผู้หญิงดีๆอยู่อย่างนี้ ถ้าไม่ไปแย่งสามีใครหนึ่ง แล้วก็ไม่ไปนอกใจสามีตัวเองหนึ่ง ทำอย่างนี้เรื่อยมา เวรกาเมที่มีอยู่ก็คลายตัวไปคลายไปคลายไป ถึงจุดหนึ่งเข้า จะมีความรังเกียจความเป็นผู้หญิงในตัวของตัวเองขึ้นมาเอง พอมีความรังเกียจอย่างนี้เข้า ประกอบกับถือศีลห้าศีลแปดมามาก เวรกาเมคลายตัวเข้า มันก็มาเป็นผู้ชายอีก ทีนี้ถ้าตอนที่เป็นผู้หญิงนี้ถือศีลแปดมาน้อยพอมาเป็นผู้ชายเข้าเดี๋ยวมันเจ้าชู้อีกแล้วแล้วมันก็วนกลับใหม่ไม่รู้วนมากี่รอบแล้วนั่งอยู่เนี่ย นี่มันเป็นอย่างนี้
เห็นไหมล่ะครับว่าการมีนิสัยอิจฉาริษยาผู้อื่น ย่อมจะทำให้ผู้นั้นไม่พบกับความเป็นเลิศในสิ่งทั้งปวง ไม่ว่าจะเป็นยศถาบรรดาศักดิ์หรือทรัพย์สมบัติต่างๆ ก็มักจะเป็นรองผู้อื่นเสมอๆ ซึ่งต้นเหตุของความเป็นคนขี้อิจฉา ก็มักจะเกิดจากการที่เราไปคบกับคนพาลจึงทำให้เรามีวินิจฉัยและความเห็นที่ผิดไปจากความเป็นจริง ในตอนต่อไปทุกท่านต้องติดตามชมให้ได้เลยนะครับ เราจะได้มาฟังกันถึงก้าวแรกของมงคลแห่งชีวิต ที่จะทำให้ชีวิตของเราได้พบกับความสุขความเจริญและความสมหวังในสิ่งทั้งปวงครับวันนี้หนูแก้วก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
มงคลชีวิต มงคลชีวิต สิ่งดีๆของชีวิต มงคลชีวิต38 ประการ มงคลชีวิต สิ่งดีๆของชีวิต มงคลชีวิต38 ประการ